Dreamnista Podcast กับ Nan Piramas สวัสดีค่ะ Dreamnista Podcast อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เครียดยังไงให้ร่างกายไม่พัง เครียดยังไงที่ทำให้เทโลเมียร์ไม่สั้นลงจนเกินไป แล้วก่อให้เกิดการชราก่อนวัยอันควรนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าเทโลเมียร์คืออะไร อยากให้ลองนึกถึงเอ่อเชือกผูกรองเท้าดูนะคะ ตรงปลายของเชือกผูกรองเท้าเนี่ยมันจะมีปลอกพลาสติกหุ้มไว้อยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้เชือกผูกรองเท้าหลุดลุ่ย ตัวเชือกผูกรองเท้าเนี่ยมันก็คือโครโมโซมของเรา ซึ่งเป็นโครงสร้างภายในเซลล์ที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมอยู่ ส่วนเทโลเมียร์เนี่ยก็คือปลอกหุ้มเชือกผูกรองเท้า พวกมันเนี่ยจะก่อตัวเป็นปลอกที่ปลายโครโมโซมนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้สารทางพันธุกรรมหลุดลุ่ย แล้วก็จะเป็นปลอกหุ้มคุ้มกันการแก่ แต่ว่าเทโลเมียร์เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะสั้นลงเมื่อเวลาผ่านไป คราวนี้เนี่ยความเครียดนะคะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เครียดแบบไหนถึงเรียกว่ามากเกินไปจนทำให้เทโลเมียร์สั้นลง กับเครียดแบบไหนที่เรียกว่าเป็นเครียดทั่วไป มีการอุปมาอุปไมยนะคะว่าความเครียดก็เหมือนไวน์ การดื่มไวน์สักแก้วหนึ่งเป็นครั้งคราวหลังอาหารเย็นเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ แถมอาจจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำ แต่การดื่มไวน์หลายๆแก้วนะคะ แล้วก็ดื่มแทบทุกคืนเนี่ย ผลร้ายของแอลกอฮอล์ก็จะเริ่มสำแดงฤทธิ์นะคะ โดยเริ่มทำลายตับหัวใจระบบย่อยอาหาร แล้วก็ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งและปัญหาสุขภาพที่รุนแรงขึ้น เอ่อ ความเครียดในระดับต่ำนะคะ ไม่ได้เป็นภัยต่อเทโลเมียร์ อันที่จริงเนี่ยความเครียดในระยะสั้นๆนะคะ อาจดีต่อเราด้วยซ้ำถ้าควบคุมได้ เพราะว่าความเครียดแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะสำหรับรับมือกับความเครียด แล้วก็ทำให้สุขภาพของเซลล์ในร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เราเนี่ยจะพัฒนาทักษะและความมั่นใจในการรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ในทางกายภาพ เรื่องทุกข์สุขในชีวิตประจำวันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ได้บั่นทอนเทโลเมียร์ แต่ความเครียดเรื้อรังในระดับสูงนะคะ ที่รังควานเราปีแล้วปีเล่าต่างหากที่จะส่งผลร้ายนะคะ อย่างเช่น เอ่อ การดูแล เอ่อ สมาชิกในครอบครัวที่ป่วยเป็นระยะเวลานาน ความเหนื่อยล้าจากความเครียดในหน้าที่การงาน แล้วก็ยังมีประสบการณ์ที่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์รุนแรงนะคะ ทั้งที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก อย่างเช่นการถูกทารุณกรรม ความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็การถูกกลั่นแกล้งเป็นเวลานาน แน่นอนค่ะว่าตัวสถานการณ์เองเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นลง แต่มันเป็นการตอบสนองต่อความเครียดนะคะ ที่หลายคนรู้สึกเมื่อพวกเขาเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้น อีกทั้งปริมาณที่ได้สัมผัสก็สำคัญเช่นกัน ปัญหาในที่ทำงานที่เกิดขึ้นนานนับเดือนอาจก่อให้เกิดความเครียด แต่ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อเทโลเมียร์นะคะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยแกร่งกว่านั้น ไม่อย่างนั้นทุกคนคงล้มพับไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อปัญหาที่ทำให้เกิดความเครียดเนี่ยมันเริ่มยืดเยื้อในชีวิตเรานะคะ มันก็จะคล้ายๆกับยาพิษที่ค่อยๆแทรกซึม ยิ่งความเครียดเนี่ยอยู่นานเท่าไหร่นะคะ เทโลเมียร์ก็จะยิ่งสั้นลงไปเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำหากเป็นไปได้นะคะ ก็คือรีบออกจากสถานการณ์ที่ส่งผลเสียต่อจิตใจในระยะยาว แต่อย่างไรก็ดีนะคะ งานวิจัยเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นนะคะว่า ความเครียดเรื้อรังเนี่ยไม่ได้ทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเสมอไป มีคนดูแลผู้ป่วยนะคะ ในงานวิจัยบางคนเนี่ยที่ต้องทนกับภาระที่หนักหนานะคะ แต่ว่าเทโลเมียร์เนี่ยไม่สั้นลงเลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถต้านทานความเครียดได้ เพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ต้องหนีปัญหาเพื่อปกป้องเทโลเมียร์ก็ได้ มันอาจฟังดูเหลือเชื่อนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนความเครียดเนี่ยให้เป็นแหล่งเชื้อเพลิงชั้นดี แล้วก็เป็นเกราะที่ช่วยคุ้มครองเทโลเมียร์ได้ ในหนังสือชื่อ Telomere Effect นะคะ ที่เขียนโดยเจ้าของรางวัลโนเบลนะคะ อลิซาเบธ แบล็กเบิร์น กับอลิซา เอเพลเนี่ย เขาได้บอกว่ามีการตอบสนองต่อความเครียดเพียงแบบเดียวที่ทำลายเทโลเมียร์ ก็คือการรู้สึกคุกคามเมื่อเจอความเครียด คราวนี้นะคะ การตอบสนองต่อภัยคุกคามมีหน้าตาอย่างไร ในทางกายภาพนะคะ ร่างกายจะสั่งให้หลอดเลือดหดตัว เพื่อให้เลือดเนี่ยไหลน้อยลงเมื่อเราได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ทำให้เลือดไหลไปเลี้ยงสมองน้อยลงเช่นกัน ต่อมหมวกไตนะคะ จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอล เส้นประสาทเวกัสนะคะ ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกสงบและปลอดภัยจะหยุดทำงาน ดังนั้นเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตจึงเพิ่มขึ้น เอ่อ เราอาจเป็นลมหรือปัสสาวะราดนะคะ เส้นประสาทเวกัสที่แตกสาขาอยู่ตามกล้ามเนื้อใบหน้าจะเริ่มคลายตัว และเมื่อเส้นประสาทไม่ทำงาน เราอาจแสดงสีหน้าได้ไม่ชัดเจน แล้วก็อาจจะยืนนิ่งกับที่ ไม่สามารถที่จะวิ่งหนีหรือสู้ได้ มือและเท้าจะเย็นขึ้นนะคะ จนทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยลำบากยิ่งขึ้น หายใจยาก ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ และมองว่าโลกไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัย การตอบสนองต่อภัยคุกคามนะคะ แบบเต็มรูปแบบเนี่ยอาจจะปลดปล่อยทั้งปฏิกิริยาทางกาย แล้วก็ปฏิกิริยาทางใจ เมื่อเจอภัยคุกคามนะคะ เราจะรู้สึกกลัววิตกกังวลและละอายใจ คนที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามอย่างรุนแรงจนเป็นนิสัยนะคะ มีแนวโน้มที่จะวิตกกังวลจากความคาดหวัง พวกเขาเนี่ยอาจจะนึกไปเองว่าจะเกิดผลลัพธ์ไม่ดีทั้งที่เหตุการณ์ยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่การประสบเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียด แต่ความรู้สึกถูกคุกคามจากเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ก็สร้างความเครียดได้ไม่แพ้กัน อีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือเมื่อเจอความเครียดเนี่ยเรารู้สึกท้าทาย ซึ่งคนที่ตอบสนองแบบท้าทายนะคะอาจจะรู้สึกกังวลและประหม่า แต่คนกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังรู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้นนะคะด้วยความคิดที่ว่าเข้ามาเลยนะคะ ขณะที่รู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามนะคะมันจะช่วยเตรียมร่างกายให้ปิดการทำงานแล้วก็ทนรับความเจ็บปวด แต่ว่าความรู้สึกท้าทายเนี่ยกลับช่วยให้เราเนี่ยระดมทรัพยากรในร่างกายมาสู้นะคะ หัวใจเนี่ยจะเต้นเร็วขึ้นเลือดจะได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น ผลลัพธ์ที่ดีนี้นะคะมันช่วยให้เราเนี่ยมีเลือดสูบฉีดนะคะเข้าไปสู่บริเวณที่จำเป็นมากขึ้นโดยเฉพาะหัวใจและสมองซึ่งมันจะตรงข้ามกับการที่รู้สึกถูกคุกคามนะคะที่เส้นเลือดเนี่ยจะหดตัวลง ช่วงที่เรารู้สึกท้าทายนะคะต่อมหมวกไตเนี่ยจะช่วยฉีดคอร์ติซอลเพื่อเพิ่มพลังงานแต่เมื่อเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเครียดจบลงนะคะสมองเนี่ยจะหยุดการหลั่งคอร์ติซอลอย่างรวดเร็ว นี่มันเลยเป็นความเครียดที่ดีต่อสุขภาพนะคะคล้ายกับความเครียดที่เกิดขึ้นเมื่อเราออกกำลังกาย การตอบสนองต่อความท้าทายนะคะสัมพันธ์กับการตัดสินใจที่เที่ยงตรงมากขึ้น เอ่อทำการทดสอบได้ดีขึ้นนะคะลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อม แล้วก็นักกีฬานะคะที่ตอบสนองต่อความเครียดด้วยความท้าทายเนี่ยจะชนะการแข่งขัน บ่อยกว่านักกีฬาที่ตอบสนองด้วยความรู้สึกคุกคามนะคะ อ๋อมีงานวิจัยถึงนักกีฬาโอลิมปิกชิ้นหนึ่งนะคะที่ได้ข้อสรุปว่านักกีฬาโอลิมปิกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมองปัญหาในชีวิตว่าเป็นความท้าทายที่จะต้องเอาชนะให้ได้ การตอบสนองต่อความท้าทายนะคะสร้างสภาวะทางจิตและทางกายเพื่อให้เราลงมือได้อย่างเต็มที่ทำได้สุดความสามารถและเอาชนะได้สำเร็จ แต่การตอบสนองต่อภัยคุกคามนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยถอดใจและยอมรับความพ่ายแพ้เหมือนที่เรานั่งไหลตกอยู่กับที่นะคะหรือกลัวจนตัวแข็งร่างกายของเราเนี่ยจะเตรียมพร้อมกับความเจ็บปวดและความอับอายนะคะเมื่อเราคาดว่าผลลัพธ์จะออกมาไม่ดี เมื่อเวลาผ่านไปนะคะการตอบสนองต่อภัยคุกคามเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นนิสัยประจำตัวของเรา แล้วก็จะหาทางเข้าสู่เซลล์นะคะเพื่อบดขยี้เทโลเมียร์ แต่นิสัยชอบความท้าทายนะคะอาจช่วยคุ้มครองเทโลเมียร์จากความเครียดเรื้อรังได้ คราวนี้นะคะคนเราเนี่ยมักไม่ได้แสดงการตอบสนองต่อความเครียดแบบคุกคามทั้งหมดหรือแบบท้าทายทั้งหมดคนส่วนใหญ่จะมีปฏิกิริยาทั้งสองแบบในงานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าสัดส่วนของการตอบสนองทั้งสองนี้เองนะคะที่สำคัญต่อสุขภาพของเทโลเมียร์มากที่สุด คนที่รู้สึกว่าถูกคุกคามมากกว่าท้าทายนะคะจะมีเทโลเมียร์ที่สั้นกว่า ส่วนคนที่มองว่างานที่น่าเครียดเป็นความท้าทายมากกว่าภัยคุกคามจะมีเทโลเมียร์ที่ยาวกว่า ปกตินะคะร่างกายของเราเนี่ยจะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เคร่งเครียดโดยอัตโนมัตินะคะภายในไม่กี่วินาที และร่างกายเนี่ยยังโต้ตอบต่อความคิดที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นด้วย เอ่อเมื่อเราสังเกตพบนะคะถึงการตอบสนองต่อความเครียดเนี่ยผ่านเอ่อการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะผ่านอัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจของเรา ลองตีตรามันเสียใหม่นะคะ ด้วยการกล่าวว่านี่คือความเครียดที่ดี ที่ช่วยให้พลังกับเราและทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น เอ่อ ความคิดเช่นนี้นะคะ มันจะช่วยสร้างการตอบสนองของร่างกายที่มีพลังมากขึ้น ทำให้เส้นเลือดขยายเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้น แนนชอบคำพูดของเฮเลนเคลเลอร์นะคะ เป็นนักเขียนชาวอเมริกันที่กล่าวไว้ว่า ตัวละครไม่อาจพัฒนาขึ้นมาได้ท่ามกลางความสุขสบายและความเงียบสงบ พวกเขาต้องผ่านความยากลำบากและความทุกข์ทรมาน จิตวิญญาณจึงจะแข็งแกร่งขึ้น วิสัยทัศน์จึงจะแจ่มชัดขึ้น และความทะเยอทะยานถูกจุดประกายจนนำไปสู่ความสำเร็จ อี พี หน้านะคะ เราจะมาต่อกันว่าเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไร ให้มองปัญหาให้เป็นเรื่องท้าทายได้มากขึ้น ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ